สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่ 18 มีนาคม
นาที 18มื้อนี้ของ
พุทธศักราช 2564 ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะมาเมืองนะครับมื้อนี้ก็มาเมืองที่งัวของพ่อดาราเนาะอันนี้
เจ้าเก่า
พ่อดาราเจ้าเก่าครับพ่อดารางัวงามขันทัด
48,000ราคาห้อง
ตัวนี้ห้องไว้คือ 48,000 บาท
ท้องว่าง
ยังท้องว่างอยู่เป็นสาวอยู่ป่ะพ่อ
เป็นสาวพร้อมทับ
เป็นสาวพร้อมทับพร้อมผสม
ผสมได้ทับแล้ว
อันนี้ได้ยักปีแล้วพ่อเนี่ย
งัวประมาณ18 เดือน
ประมาณ 18 เดือนเนาะประมาณปีครึ่งเนาะ
ปี ที่เขา2 ปีทับแล้วง่วน
นี่ครับ ที่เขาประมาณ2 ปีก็น่าจะเริ่มทับนะครับเนาะได้ทับได้ผสมนี่ครับ
เอาโดนดอกพ่ออีพ่อเดือน2
สำหรับ
เดือนดอกหาวแล้ว
นี่มึงเพิ่นว่าเลี้ยงอีกสักพักนึงก็น่าจะได้ทับได้ผสมแล้วเนาะ
ทับแล้วมันหาวแล้ว
เพราะว่าเพิ่นเป็นงัวสาวพร้อมที่ทับพร้อมที่จะผสมแล้วนี่ครับ
พอได้ละ
48,000ที่พ่อ
48,000
48,000 บาท
แม่นั่น46,000
แม่นี่ 46,000
ได้ลูกนึงแล้ว นมรันแล้วนะ
แม่นี่ได้ลูกนึงแล้ว
เอาลูกออก2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อเพิ่งแยกลูกออกว่า
ลูกเพิกขายลูกวันเรา47,000ลูก 8 เดือน
ครับผม เพิ่งแยกลูกไปเนาะตอนนี้ยังท้องว่างอยู่บ่
ท้องว่าง46
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่ราคาอยู่ที่ 46,000 บาทเนาะได้ลูกแล้วหนึ่งตัวคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ครับตัวนี้เพิ่นว่าได้ลูกแล้วเนาะเพิ่งแยกลูกออกไปครับตัวนี้ 46,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะสีนี่บ่ต้องห่วงครับสีแดงทุกตัว
แม่นี่สมแล้วนี่
เป็นไงฟังนั่นนี่ก็สมแล้ว
สมแล้วท่านพ่อเดียนเรานี่
ยังบ่ได้พอเดือนราคาห้องไว้จักบาทกับพ่อเนี่ย
46
46,000
พอพันงามสติงเล่
46,000
พอพันงาม
ตัวนี้ผสมพอได้ไว้ก่อน
สมสติงเล่เดี๋ยวพอไว้
ตัวนี้ผสมสติงเล่ไว้นี่ครับอ๋อผมว่าผสมสติงเล่ไว้นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวแม่นะครับเนาะเป็นงัวแม่สาวงัวแม่สาวที่กระดูกโครงสร้างมาค่อนข้างจะใหญ่ครับเพราะว่าเพิ่นก็สิติดหูแน่จักหน่อยเนาะหูเพิ่นเสมอปากครับหูเสมอปากใหญ่เสมอปากนี่แล้วก็มึง กระดูกแข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาดีครับกระดูกแข้งขาใหญ่แล้วก็สะดือนะสะดือก็ถือว่าสะดือกระชับดีสะดือกระชับเนาะแล้วก็มึงข้างหน้าเพิ่น นะข้างหน้าเพิ่นใหญ่งามดีอยู่ครับตัวนี้เพิ่นว่าใส่สติงเล่ไว้
นี่ของสินค้าคุณภาพ
นี่ครับใส่สติงเล่201เนาะอันนี้มีหลอดให้นำ
มีหลอดทับวันที่เท่าไหร่บอกมัน
ทับไว้เมื่อวันที่9บ่ครับแม่นบ่
9 มีนา
ทับไว้เมื่อวันที่9มีนามื้อนี้วันที่18เนาะ นี่ครับ
มันขึ้นแล้วประทับไปเลย
เพิ่นว่าขึ้นแล้วทับเลยนะครับทับไว้เมื่อวันที่9มีนาครับมีใบมีหลอด มีหมอผสมให้นำเนาะครับเนาะก็ถือว่าชัดเจนครับใส่สติงเล่201ไว้นี่ครับใส่สติงเล่201ไว้เนาะ
เบิ่งให้ชัดเจนของพอดารานี่
ของพ่อดาราต้องมีใบมีหลอดให้นำ
มีใบมีหลอดไอ้น้ำมีหลอดยังของจริง
นี่ครับจังค่อยสิมีหลอดนำเนาะค่อยเป็นของแท้เนาะนี่ใส่สติงเล่ไว้
46,000ราคาห้อง
46,000 บาท
ต่อรองได้ไปส่งพร้อม
ต่อรองได้มีรถรับส่งให้พร้อมเนาะพ่อดาราเนาะ
ต่อรองส่งพร้อม
นี่ครับเอานี่ครับพ่อดาราไปถือให้มึงเลย
ใจ
นี่ยังไม่ค่อยเป็นของแท้เนาะพ่อเนาะ
ว่านิสัยดีรูปได้ใบ
นะรูปได้ใบได้นะเอาป่ะนี่
บ่ดื้อบ่มึน
พ่อ ครับผมเอานี่พ่อดารามีเบอร์โทรติดต่อบ่
สนใจติดต่อมา
ครับผม
06
06
303
303
27
27
324
324
ติดต่อมาเน้นๆเลยพอดารานี่
ติดต่อมาเลยนะครับเนาะของพ่อดารานี่ครับ
ของพอดารานี่
พี่น้องที่มักที่ชอบแล้วตัวนี้ผสมแล้วใส่สติงเล่201ไว้เนาะราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อเนาะ
ผสมสดๆเลยนี่
นี่ครับเอาคุณพ่อดาราขอบคุณครับ
โทรมาเลย
พ่อดาราขอบคุณครับผม เอาวันนี้ขาย วันนี้ราคาช่วงตลาดสิไหวก็ต้องมีราคาเปลี่ยนแปลงหรือว่าพ่อบัดนี้เอาวันนี้ราคาอยู่จักบาทบัดนี้พ่อบัดนี้
อันนี้ 55เปิด 55แม่สาว
นี่เปิดไว้ 55เป็นแม่สาวเนาะได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ครับบ่ทัน ตัวนี้วะ
แม่นครับ
ง้อปีกว่า
งัวปีกว่า
ครับบ่ทันถึง2 ปี
ยังบ่ได้ถึง2 ปีเนาะราคาอยู่ที่55,000 บาทโอ้นี่ครับมีดังพร้อมตัวนี้งัวตัวนี้
นี่แหละง้อฝรั่งนี่
เป็นงัวฝรั่งเนาะโครงสร้างใหญ่ครับแล้วก็
ง้อฝรั่ง ง้อใหญ่
ลำตัวเพิ่นถือว่ามากค่อนข้างจะยาวดีครับลำตัวยาวเนาะ
แต่ว่าบ่ทันมันลบงัวอันนี้แล้วนี่
ฮะ อ๋
ลบอาหารอยู่นี่มันบ่ได้มันทันได้เต็ม
อมันหลบอาหารอยู่มันเลยยังบ่ได้เต็มมาได้
แม่น มันบ่ได้มันทันได้น้ำมันไปได้
อ๋อครับครับมันได้ถืออาหารถือหัวอาหารเนี่ย
โอ้ยเต็มครับ
เต็มเนาะเต็มใหญ่ขึ้นมาโครงสร้างใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่
นี่ครับห้องไว้คือ50,000เนาะพ่อเนาะ
55,000
55,000บาท
ต่อรองได้ต่อรองได้ยังน้อย
คือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้อีกเนาะ
ครับ
อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่คุณพ่อเนี่ย
ครับมีอยู่090
090
7769
7769
298
298 55,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ
ครับติดต่อได้ครับ ครับครับต่อรองได้
สามารถต่อรองได้พนะว่า
อีกน้อย ครับครับ
นะครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ขออนุญาตมือน้ำอีกจักรอบเลยนะครับเด้อเนี่ย วันนี้ราคาช่วงตลาดนี่แล้วจังไหนแน่นอนพ่อปะเนี่ย
นี่36
ตัวนี้36ได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย ประมาณ13 เดือนประมาณ13 เดือนเนาะห้องไว้ราคา36,000 บาทเนาะตัวนี้36,000 บาทแต่ก็เป็นงัวแม่เนาะแม่สาวน้อยเนาะ ตัวอยู่ตรงกลางเขาเด็บปะเนี่ย
ตรงกลาง
30ได้ปะเนี่ย
47ครับ
47ตัวอยู่ตรงกลางว่าไว้47เนาะนี่ครับตัวนี้ว่าไว้47,000 บาทเนาะเป็นงัวแม่สาวกัน แม่สาวน้อยกันนะครับเนาะเป็นงัวแม่สาวน้อยกันแต่ว่าเรื่องสีสันนี่บ่ต้องห่วงละสีดีแดงดีครับ47,000เนาะ บัดนี้ฟังนี่เด้อครับว่า ฟังนี่เปิดไป50,000นี่ครับเอาตัวนี้ก็สิได้เรื่องสูงใหญ่เข้ามาอีกเนาะ50,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะ50,000 47แล้วก็30เท่าไหร่ก็
36
36นะอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่ครับที่เนี่ย
นี่ครับ090
090
191
191
1737
1737นะครับราคาต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับเอาขอบคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับเนาะว่าราคาสามารถต่อรองได้เอาตัวนี้เป็นแม่ลูกเพิ่นก็กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายกันก่อนแล้วกันนะครับยางมามึงมาชมน้ำเพิ่นอีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาเมืองสิครับมาเมืองตัวอยู่ในคอกเนี่ยอยู่ในคอกเพิ่นก็มีกัน เพิ่นว่างัวใหญ่งัวงามเพิ่นก็ไว้อยู่ในคอกเพิ่นก็มีนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะก็ลองมาเมืองได้อยู่ที่ตลาดนี่ละตลาดบ้านดอกไม้เพิ่นนะครับเพิ่นมีงัวให้เมืองอยู่ประจำนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาเว้ามา
ครับ
นั่นสู่ฟังกันนะมีตัวจังไดแน่พ่อบ่เนี่ย
ครับนี่เอามาตัวนี้ก่อนเลยครับนี่
เอามาตัวจังไดก่อนบ่นี่พ่อ
งามก่อนเลย
เอาตัวงามๆแม่ใหญ่นี่เนาะ
แม่นะครับแม่ใหญ่แม่สาวใกล้ใกล้ผสมครับแม่สาว
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แม่สาวนี่ใกล้ผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
แม่ครับใกล้ผสมแล้วล่ะครับ
อันนี้ว่าไว้หลายปานใดครับพ่อเนี่ย
ตัวนี้ว่าไว้55ครับ
ตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่55,000 บาท
ครับ
55,000 บาทเนาะอันนี้ได้จักปีแล้วครับพ่อ
เข่า2 ปีแล้วครับ
เข้า2 ปีแล้วเนาะนี่ครับอายุประมาณ2
ครับผม
ปี
ครับ
เรื่องเนื้อหนังก็บ่ต้องห่วงครับที่โดดเด่นเห็นแต่ไกลได้ก็คือสีนะครับเนาะสีมาสีแดงดีครับแล้วก็ลำตัวเพิ่นก็ถือว่า
เครื่องบดได้เบิดครับ
งัวลำตัวยาวแล้วก็มีติดโบสนะครับเนาะ
บด
ติดเครื่องโบสก็คืออยู่หูเนาะแล้วก็อยู่แข้งขาเพิ่น
ครับ
กินสีดำเนาะ
ครับผมดำ
นี่ครับกระดูกเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีครับเนาะเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่
ครับ
50,000เท่าไหร่ก็พ่อเนี่ย
55,000ครับ
55,000 ครับราคาห้องไว้คือ55,000
ครับผม
บาทเนาะนี่ครับนี่เอาเพิ่นยางให้มึงเลย
ครับเนื้อหนังดี ครับ
ครับเพิ่นยางให้พี่น้องเขาได้มึงเนาะ
รับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิ
55,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะรับประกันตำหนิเพิ่นว่านี่ครับเพิ่นว่ารับประกันตำหนิเลี้ยงอีกสักพักนึงก็น่าสิได้ทับได้ผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ลองมามึงได้ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวสาวที่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่สูงใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวเนาะก็โดดเด่นดีครับเนื้อหนังก็ใส่ได้เนาะตัวนี้เนาะ55,000 บาทเลี้ยงสักพักนึงได้ทับได้ผสม
แล้วแม่อีกแม่
บัดนี้แม่สีดำนี่บ่ครับเนี่ย
ครับผมแม่สีดำนี่ครับ
แม่ดำนี่ว่าหลายปานใดครับผม
เปิดไว้55ครับ
เปิดไว้ราคาอยู่ที่
เอ้ยบ่แม่นเว้าผิด45
<laughs> ราคาอยู่ที่45,000 บาทเนาะตัวนี้
ครับเนื้อหนังบ่ต้องห่วง
นี่ เนื้อหนังกับบ่ต้องห่วงกันครับเรื่องสีสันก็สิเป็นทาง สีแดงดอกน้ำตาลดอกดำๆไหมเนี่ย
ครับผมสีบักดูสีบักตาลสุก
<laughs> แต่ว่า สีบักตาลสุกเพิ่นนะว่าก็ตามที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะ
ครับ
45,000 บาทคือราคาที่เปิดที่ห้องไว้เนาะ
ครับผม
ลำตัวก็ถือว่าเป็นงัวที่ลำตัวยาวอยู่แล้วก็
เนื้อหนังมังสา
นี่เนื้อหนังนะครับเนาะเนื้อหนังดีนี่ครับเนื้อหนังดีเล็บก็ถือว่าเล็บงามเนาะเล็บจิกงามเล็บบ่ บิดบ่เบี้ยวเนาะ
ครับ
45,000 ตัวนี้ได้จักปีแล้วพ่อนี่ตัวนี้
ตัวนี้ปี8ครับ
ตัวนี้ประมาณ1 ปี 8 เดือนเนาะ
ครับผม
นี่ครับเพิ่นว่าประมาณ1 ปี 8 เดือนโครงสร้างใหญ่กันนะครับกล้ามเนื้อตรงท้ายเพิ่นก็ถือว่ามาดีมาใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
แต่ขออนุญาตมึงถ่ายเพิ่นแหน่จักหน่อยนะ
ครับผม
นี่ครับอ๋อ
ถ่ายงามครับ
มึงง่วมให้มึงถ่ายนำเนี่ยมึงถ่ายมึงหาง มึงถ่ายมึงหางเพิ่นนำเนาะจังค่อยสิได้เห็น ราคา 45,000 เพิ่นน่ะว่าคือราคาที่พ่อเพิ่นได้บอกได้ห้องไว้ครับตัวนี้เอาคุณ
หางเลยลูกนี่แหละหันดักทั้งคนเร็ว หันดักทั้งคนเร็ว
<laughs> ฮะ
หันดัก
นี่ครับโอ้คุณนะครับกกหางโคนหางเพิ่นว่ามัน ยังไงครับกกหางโคนหางก็ถือว่ามาใหญ่นะครับเนาะตัวสีดำนี่สีดำหรือว่าสีบักตาลสุกนี่45,000เนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวสีแดงหุ่น55,000 บาท
ครับ
มีหมดไปพอป่ะเนี่ย
ครับ
เพิ่นว่ามีอีก คันพี่น้องที่งบยังบ่ได้ถึงเพิ่นก็มีราคาต่ำลงมาอีกเพิ่นว่า เอาว่างหัน45,000กับ55,000เนาะวัดฟังทางนี้ได้พ่อบ่เนี่ย
ตัวนี้แม่แดงนี่35,000ครับ
แม่ฟังทางนี้อยู่ที่35,000 บาทนี่ครับเอาสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายก็เริ่มต้นจากมื้อนี้ก็ได้นะครับเนาะ
ได้เครื่องบดเบิดครับเดี๋ยวนี้ก็ได้
ได้เครื่องโบดหมดเนาะก็ถือว่าเป็นงัวที่สูงครับสูงโครงสร้างมาใหญ่ครับตัวนี้ก็ได้พุ่นน่ะหางลามยาวลากพื้นเลยตัวนี้35,000เนาะตัวนี้ได้จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ตัวนี้ก็อาจสิประมาณปี4 เดือนเนี่ย
ประมาณปี4 เดือน นี่ครับเนาะตัวนี้เพิ่นว่าประมาณ1 ปีกับ4 เดือนเพิ่นนะครับมึงกระดูกแข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาดีนะครับเนาะหางลาม หางยาวเป็นผัวอย่างดีเลย35,000 บาทครับอายุ1 ปี 4 เดือนราคาสามารถต่อรองได้
ครับผมเอามาแม่นี่เบิด
วันนี้ มาแม่มื้อนี้นะครับเนาะ
ครับแม่นี่ครับ
นี่ครับหลังจากที่มึงรักซี่รักหาไว้แล้วก็เองก็ น้อยลงมาอีกนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลาย
ครับผม
อันแม่นี่หลายปานใดครับพ่อบ่เนี่ย
25,000 บาทครับ
แม่นี่ราคาอยู่ที่25,000แม่นี่ได้ประมาณจักปีแล้วพ่อแม่เนี่ย
ตอนนี้ว่าท่านจะได้7 เดือนครับ
ยังไม่ได้ถึงปีเนาะอายุ7 เดือนนี่ครับพี่น้องที่งบบ่หลายก็เริ่มต้นจากมื้อนี้ก็ได้ราคาอยู่ที่25,000 บาทอายุ7 เดือนนี่ครับตัวนี้ก็สิได้เรื่องสีเนาะ
ครับ
ได้เรื่องสีสันนี่ครับ
สีได้สีได้บด
ได้สีได้โบดนะครับได้สีได้โบดเนาะมื้อนี้เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายใหญ่ไว้กินง่ายนะครับเนาะมื้อนี้25,000คือราคาที่พ่อเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้นะครับเนาะก็ลองมามึงได้พี่น้องที่งบนะครับเนาะงบ2งบ3งบ4ก็ลองมามึงตัวนี้ราคาอยู่ที่25,000นะครับใส่น้อยๆนะครับเนาะใส่น้อยๆราคาเบาๆครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ไปเลี้ยงเนาะไปเลี้ยงไปพัฒนาลองมามึงได้ครับ
ครับผม โทรมาแจ้งเหตุ
ครับผมตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่25,000เนาะ
ครับผม
เอาวันนี้หมดไปพ่อวันนี้
อ้าวเหลือ สองตัวนี่สองตัวนี่
เหลือ2ตัวนี้เนาะ2 ตัวมื้อนี้นะครับราคาจังไดครับพ่อตัว
ครับ ตัวละ15 บาท
ตัวละ15เนาะ
ครับ 15,000
นี่ครับตัวละ 15,000 บาทเนาะก็เป็นงัว
ครับผม
ไทยเฮาเนาะใส่น้อย
ครับผม
เป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิครับราคาเริ่มต้นที่15,000เนาะ
ครับผม
นี่ก็เป็นตัวแม่หมดเลยบ่พ่ออยู่นี่
ครับผมตัวแม่เบิดเลยครับ
เป็นตัวแม่นะครับเนาะกับตัวแม่ก็ราคาเดียวกันทั้งสีขาวทั้งสีเหลือง
ครับผม
ตัวละ 15,000 บาทนี่ครับสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายก็เริ่มต้นจากมื้อนี้ก็ได้นี่ครับ
ครับ
15,000 เนาะเอาวันนี้พ่อกันถ้ามีผู้สนใจนี่มีเบอร์ติดต่อบ่ครับพ่อ
ครับ ครับมีครับ
ครับผม
091
091
231
231
9938
9938 นะครับ
ครับโทรมาเลยครับรถได้ครับต่อได้
โทรมารถได้ต่อได้นะครับเนาะคันอยู่บ่ไกลก็มีรถรับส่งให้
ครับผมครับ แม่นครับผม
<laughs> หรือว่าอยากจะมาเมืองตัวจริงก็สามารถมาเมืองได้
ครับอยู่ไกลปานใดก็ส่งได้ครับแต่ว่าก็คิดราคาส่งกันไปตกลงกันครับผม
อ๋อครับ เพิ่นว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็สามารถโทรมาเมืองได้นะครับเนาะมีรถรับส่งให้ใกล้ก็ส่งได้ไกลก็ส่งได้คือกันเนาะ
ครับผมครับ
นี่ครับถือว่าพี่น้องอยากจะมาเมืองตัวจริงก็สามารถเข้ามาเมืองได้เนาะ
ครับ
อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ
ครับเอาไว้ในคอกนี่ตลอดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นเอาไว้อยู่ในที่คอกเนาะตลาดนัดอยู่นี่ก็เปิดวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับวันอาทิตย์งัวสิบ่ทันหลายปานใดแต่ว่า
วันอาทิตย์งัวอาจจะยังบ่ได้หลาย
ครับแต่วันพฤหัสนี่หลายนะครับ
อ๋อก็คือวันพฤหัสนี่จะหลายนะครับเนาะ
ครับครับผม
วันพฤหัสจะหลายจะแน่นนะครับวันอาทิตย์ก็มีแน่
ครับผม ครับผม
แต่ว่างัวอยู่นี่ก็อยู่ประจำอยู่คอกอยู่แล้ว
ครับอยู่ตลอดครับผู้ใดว่างมาเบิ่งเลยครับ
อยู่ประจำคอก นี่ครับพี่น้องที่อยากจะซื้องัวนะครับเนาะก็ลองมาเมืองได้ครับมีหลายเกรดหลายราคา
แล้วก็สิมีเบอร์โทรติดไว้หั่นครับผู้ใดอยาก
อ๋อ
ผู้ใดบ่ได้มาคันผมบ่อยู่ก็โทรหาเลยครับเดี๋ยวออกมาหาครับ
อยาก อ๋อนี่ครับเอาเพิ่นว่าคันพี่น้องที่เขาว่าเมืองเนาะเขาว่าเมืองงัวสามารถโทรมาเมือง
ครับครับ
โทรมาสอบถามมึงก่อนก็ได้เนาะ
ครับครับ
นี่ครับก็ตามเบอร์โทรที่พ่อเพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะ091 231 9938นะครับเนาะพี่พันลิตรนะครับ
ครับผม
ซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวก็สามารถโทรมาได้เลยเนาะ
ครับผมได้ตลอดครับครับขอบคุณครับ
ครับพ่อขอบคุณครับผมนี่ เดี๋ยวยังมึงอีกจักหน่อยนะครับเนาะเพื่อให้พี่น้องเขาในมึงเหลืออยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละอันนี้ของผู้ใดเนาะพ่อเนี่ย ของพ่อไหลเนาะมีราคาจังไหนนะครับพ่อไหลบ่เนี่ย
นี่36
ตัวแม่สาวนี่เนาะ แม่สาวอยู่ที่36อันนี้ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ที่เดือน
ตัวนี้ได้11เดือนอ๋อแต่ว่าหูเพิ่นนี่สอยแน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับหูเพิ่นนี่สอยแน่จักหน่อยอายุประมาณ11เดือนนะครับเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวสีสันดีสีสันดีโครงสร้างใหญ่นะครับเนาะตัวนี้ นี่เอาก็ลองกับมึงนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่มัก 36,000 เนาะ36,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ อันนี้เหลืออยู่จักตัวครับพ่อไหลของพ่อไปเลย
เหลือ3นี่ละ
เหลือ3นี่เนาะอันนี้เป็นแม่กับลูกป่ะพ่อ
แล้วก็ลูก
แม่กับลูกนี่ว่าหลายปานใดครับพ่อไปเลย
65
65ว่าไว้อยู่ที่ 65,000 บาทเนาะอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ตัวแรก
ลูกตัวที่แรก
ตัวนี้ตัวสองนี่ทับค่าอยู่นี่
อ๋อลูกตัวที่แรกอยู่นี่ได้จักเดือนแล้ว
ลูกได้7 เดือนกว่า
ลูกได้ประมาณ7เดือนกว่าตัวอยู่ในตัวที่สองอยู่ในท้องนี่ทับค่าอยู่ใส่พอจังไดไว้เด้
เอ3เนาะ
ใส่ KF31 นี่เอาพอถือไปได้ก็ได้นี่ครับใส่ KF31 ไว้เนาะใส่ไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่พ่อ
มันก็ครับได้12มื้อนี้
อ๋อเพิ่งทับได้12มื้อนี้เนาะ
ที่หนึ่ง
ทับไว้เมื่อวันที่6นะครับ ทับไว้เมื่อวันที่6มีนาเนาะนี่ครับเพราะเพิ่นทับไว้เมื่อวันที่6มีนานะครับเนาะใส่ KF31 ไว้นี่ครับใส่ KF31 ไว้เนาะแม่กับลูกได้ลูกตัวแม่นำก็ถือว่าเป็นงัวที่งามๆนะครับเนาะตัวนี้ก็ได้สีออกดำๆในจังหน่อยเนาะออกเหลืองๆดำๆนี่ครับ60,000เท่าไหร่ครับพ่อ
5,000
65,000 บาท65,000คือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ
โทรมาเลย
วันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พ่อไหลบ่นี่ครับผมวางเดี๋ยวนี้พ่อ
092
092
053
053
9696
9696งัวของพ่อไหลนะครับเนาะราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อไหลเนาะ ครับผมพ่อไหลขอบคุณครับ ครับผมอันนี้ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาของมาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันวันพฤหัสนะครับเนาะวันพฤหัสก็มีมาหลายครับวันอาทิตย์ก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะยังบ่หลายปานใดหาตัว10ตัวนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องที่เขาว่ามึงเขามาชมแล้วนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มนี่แหละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ